พี่น้องชาวตำบลหวายเหนียวคะ การเลือกตั้งที่ผ่านมา พี่น้องเลือกฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเข้าไปคะ มอบอนาคตให้กับลูกกับหลานของเรากันค่ะ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย เรามาสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง ที่เหล่านานาอารยประเทศยอมรับกันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ เราไม่สามารถที่จะคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ได้เลย ถ้าเรายังทำแบบเดิม คิดแบบเดิม และกาแบบเดิมค่ะ นโยบายต่างๆ พรรคไหนก็พูดได้ พูดกันทุกพรรคเลยค่ะ แต่พรรคที่ทำได้และเราทำให้เห็นมาแล้ว ในรัฐบาลของไทยรักไทย คือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวค่ะ
ประยุทธ์ ทำให้พี่น้องเดือดร้อนเสียหาย เป็นเพราะอะไร เกิดจากเรื่องใหญ่ๆอะไรบ้าง ที่มันสุดท้ายแล้วมันมามีผลกระทบมาจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีท่ามะกาและก็พี่น้องตำบลหวายเหนียว แปดปีมานี้ที่รัฐบาลประยุทธ์ทำ และถ้าหากว่ายังคงเป็นรัฐบาลประยุทธ์ต่อไป จะไม่มีทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศได้ จะไม่มีทางแก้ปัญหาของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี ชาวท่ามะกา ชาวตำบลหวายเหนียวได้ ทำไมผมพูดอย่างนั้น เรื่องเศรษฐกิจทั้งหมดถ้าพูดกันมันคงใช้เวลานานและครอบคลุมหลายเรื่อง แต่พูดเอาเฉพาะที่มันพูดแล้วโยงมาถึงพี่น้องทุกคนที่นั่งที่นี่ พี่น้องทุกคนในตำบลหวายเหนียวทุกคนในอำเภอท่ามะกา โยงมาแค่นี้ก่อน พี่น้องทุกคนในจังหวัดกาญจนบุรี พี่น้องครับ เรื่องที่หนึ่งเอาจากไกลตัวและเข้ามาหาใกล้ตัวมาจนถึงพี่น้องมาถึงบ้านพี่น้องเลย จากไกลตัวคือส่งออกของประเทศนี้ เมื่อก่อนนี้ ผมเป็นรัฐบาลกันเนี่ยส่งออกขยายตัวปีหนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าปีนี้ส่งออกร้อยหนึ่งปีหน้าจะส่งออกร้อยยี่สิบ ร้อยสิบเจ็ด แปดปีมานี้จนถึงล่าสุด การส่งออกประเทศไทยขยายตัวติดลบหมายความว่าปีที่แล้วขยายตัวติดลบคือ ส่งออกได้น้อยกว่าปีก่อน ปีหน้านี้อย่างมากเพิ่มเปอร์เซ็นต์เดียวหรือดีไม่ดีน้อยกว่าปีที่แล้ว ปีนี้จะน้อยกว่าปีที่แล้ว ส่งออกไม่ดีมีผลยังไงกับพี่น้อง พี่น้องปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ถ้าส่งออกไม่ดีของมันอยู่แต่ในประเทศ ราคามันก็ไม่ดีอันนี้กระทบพี่น้องโดยตรง ปิดชายแดนเป็นการใหญ่ แล้วให้ทหารดูแลชายแดนทั้งหมด การค้าชายแดนมี อนาคตมากประเทศไทยนะครับ แล้วจังหวัดกาญจนบุรีมีชายแดนติดกับพม่า สามารถจะส่งออกไปทำกันดีๆมันไปถึงอินเดียไปถึงโน่นเลย แต่ว่าการที่ไม่ส่งเสริมการค้าชายแดนก็ทำให้สินค้าต่างๆ ส่งออกจากที่นี่ไม่ได้ผ่านจากที่นี่ก็ได้น้อย นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่รัฐบาลประยุทธ์ไม่ใช่ทำไม่เป็นเท่านั้น แต่เป็นรัฐบาลที่มาจากฝ่ายความมั่นคง เอาทหารไปคุมด่านต่างๆไม่ได้ให้นักธุรกิจไม่ได้ให้พ่อค้าไม่ได้ให้ชาวบ้านไปช่วยคิด ไม่ได้ไปส่งเสริมเช่นว่าพี่น้องจะส่งพืชส่ง ผลิตผลทางการเกษตรทั้งหลาย ไปต่างประเทศ ไม่มีจุดตรวจไม่มีคนมาคอยตรวจดูว่า มีเชื้ออะไรบ้าง แค่นี้ก็ส่งออกไปไม่ทันสินค้า
อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ มีบุคลากรสำคัญของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย อยากทราบไหมคะ อ้าวในผู้สูงอายุ